สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผมจิมสุริยะ วิดีโอที่มันจะพีคแน่ๆ Thanks อกหัก อ๋อทำเค้กวันเกิดเอง มันจะดูเศร้าไหมเพื่อน โอเคนะอู้อะไรวะเนี่ย นั่นไง อุ้ย <laughs> กำลังเพลินเลยเปิดทำไมมัน เอ้ย อย่าบอกนะ เรียบร้อยคีย์ลอยด้วย แผลเป็นแบบติดเลยทุกคน ผมก็จะมีติดตัวบ้างนะครับ แต่ไม่ได้เกิดจากการสัก เกิดจากอุบัติเหตุวัยเด็ก แบบนี้ก็ซวยไปหน่อยฮะ โดดมาทำไม เฮ้ยเฮียอุ้ย
Our policy works. We have a ton of students that were on probation.
อ๋อ แอป
Between Centereach and Newfield, we were over 100 students.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเอาแล้วจาน <laughs> ออปติมัสพามพร้อมแล้ว
ความน่ารักของเธอไปอีกแล้วเคยทุกทีที่เจอหน้าเธอ
วืบเสียวๆหน่อย <laughs> ทำไมไม่เหมือนที่เขาทำอ่ะเขาทำผิดสูตรไหนวะเนี่ย กำลังจะไปงานก็เกิดเรื่อง
On a scale from 1 to 10, my friend, you're fucked.
นี่คือสาเหตุที่ผมกับเพื่อนไม่ค่อยมั่นใจที่จะไปด้วยกันสักเท่าไหร่
มึงร้อนปะ เออเคฟร้านเขาก็ดีเหมือนกันเนาะ
ว่า ผักที่กินได้
หมูหยองไปไหนหมดอะ
ปิวหมดแล้ว
เธอสวยแต่เธอแปลก โตเกียวแค่อันเดียวอิ่มเหรอ คือกล้าขอลุงก็กล้าทำเอางี้ หูกี่ลูก โอ้ my god <laughs> ดุดันใหญ่และลำบากจัง
หมอบอกกูว่า คุณละลินเคยแบบเอ็กซเรย์อะไรที่หัวไหมคะหรือแบบหัวเคยมีอุบัติเหตุไหมคะกูก็งงว่าอุบัติเหตุอะไรวะ หมอก็บอกเนี่ยครับมีรอยแม็กเต็มเลย เฮ้ยรอยแม็กเลยวะอ๋อกิ๊บต่อผม
นึกไม่ออกนี่หัวกูเป็นไรวะหรือว่ากูเคยหลับไปตอนไหนแล้วตื่นมามันหายเลยอะไรแบบเนี้ย ลูกสาวครับยืมเสื้อไป ตัวโปรดด้วย โอ้ย ก็เลยยืมเลกกิ้งบ้างโอ้ยแล้วไปรับที่โรงเรียน
อ่ะลองสีแดงก่อน มันมาแค่50 บาท
ดีครับพี่ผมกลับบ้านมารีบเปิดดูคลิปพี่เลยครับ
ครับ
ไม่กล้าดูที่อื่นคลิปปัญญาอ่อนเกิน อายคน
โดนเห็นมาปั่นกันยับเลยนะ
คือชีวิตกูมันต้องเฮี้ยขนาดไหน
ครับ
กางเกงช้างตัวเนี้ยกูซื้อมาจากจตุจักร แม่งมีกระเป๋าแค่ข้างขวาใช่ปะ กูก็แบบเอองั้นกูซื้อใหม่แล้วกันตัวนี้กูเลยสั่งมาไอ้เหี้ยมีกระเป๋าแค่ข้างซ้าย ไม่รู้ ข้างนี้ไม่มีไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย
โอ้ my god ตัดครึ่งแล้วเอารวมกันเข้าท่า
กูเหนื่อยกับมึงมากนะเต้
เข้าใจ
อีถุงที่ห้อยคอมึงเนี่ย กูบอกให้มึงเป็นรอบที่สองแล้วนะมึงก็ยังมุดเข้าไปอีกจนได้อะมึงเป็นอะไร
คนเลี้ยงแมวจะเข้าใจ
พี่พักบ้างก่อนเลยครับมาดู
หนู หลับเหรอ หลับเหรอเออนอนเลยโอเคมาตอนนี้ไม่รู้เลยว่าทำอะไรโอเคจ้ะ
ไม่รู้
ครับ เลือดเย็นมากใจไม่ถึงห้ามดูเฮ้ยผมหรือเปล่า อย่า อุ้ยถ้าไม่แน่จริงนะไม่รู้ว่าลูกเป็นยังไงลองจากลั่นห้างผมบอกเลย มาเที่ยวหาตาแล้วพี่คนนี้เขากินข้าวชิ้นใหญ่มาก โอ้ ทีหลังไม่ชวนมาแล้วนะ เคี้ยวไม่ได้เลย แต่งตัวไปร้านเหล้ายังไงให้สาวมอง แต่งตำรวจ อุ้ย เป็นที่จับจ้องจ้องจะแจ้งโรงพยาบาลนะวิศวกรไทยได้ออกแบบและผลิต รถนอนเจ้าแรกและเจ้าเดียวในโลก ขอยืนยันจดลิขสิทธิ์ อะไรเนี่ย อะไรคุณพูดอะไรเนี่ย รถนอนว่ะ ไม่ใช่แบบรถไฟอะไรเงี้ย นี่มันลักลอบแรงงานเข้าประเทศไทย มีคนอยู่สองประเภท A หรือ B คือเป็น A หรือเป็น B นะ เฮ้ย ชิค มาเล่นกับไฟ กลัวจะไม่ปลอดภัย เซฟ เอ้ย ระวังจะเกิดอันตรายกับกระดูกสันหลังได้เขาจับแก้มเราเราก็เลยนึกได้ว่าเขาน่าจะจับแก้มแฟนเก่ามาเหมือนกัน
Don't wear that outfit again.
ก็เลยไม่ให้จับ รูป before ของลูกค้า โอ้ย
Big you up and they look down
เขียนส่งกำลังใจให้พนักงาน
Take one loss, no one's around for you. I won't stop.
ไม่อ่าน <laughs> สีมันไม่ชัดหรือเปล่า อาจจะต้องเป็นสีแดงไปลองอีกที <laughs> บอกพ่อว่าอยู่กับมึงถ่ายรูปส่งมาด่วน อุ้ยมีการยื่นหนังสือ ออกไปเตะบอลเก๋ๆ เซลฟี่แบบโอ้โหชัดไป ทำงานกับเพื่อนนี่ยื่นแขนคุณมันลาย โลกจารึกกูแล้วล่ะกินยังไงแม่
อร่อยมากมัน
คนเราต้องกินข้าวเพื่อรับพลังงานนะครับ หมอบอก อ้าวแล้วทำไมกูหลับกาแฟฮะจะอยากได้พลังงานจริงกาแฟดำด้วยนะบางคนจัดกาแฟหวานง่วงเหมือนกัน แม่ผมหิวข้าว มึงโตแล้วมึงก็ไปหากินเองสิอย่าให้ผมหิว แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปหุงข้าวให้ยิ่งนานๆกลับบ้านนะผมไม่ต้องห่วงหั่นผิดชีวิตเปลี่ยน จุกจุกนูเทลล่าฝอยทองกล้วยโอ้โห ขนมปังไม่มีขอบสวรรค์ จริงอะ ทาง <laughs> กินยังไงอะพี่เละเด้อ ตัดผมทรงอะไรก็ได้ อย่าตัดวูฟคัท ผมมันจะเป็ดก็แล้วแต่ศีรษะของคนด้วยนะครับถ้าคุณเป็นผู้ชายนะมูเลตมึงเชื่อกูนี่ผมมันเมื่อไหร่แล้วจบทุกครั้งต้องสระผมก่อนมาถ่ายคลิป นั่นแหละครับทุกคนหวังว่าจะสนุกกับคลิปนี้นะครับยังไงก็ตามรักทุกคนเหมือนเดิมชอบดูคอนเทนต์สนุกสนุกฝากกดติดตามกดทุกอย่างคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่างไรก็รักทุกคนเหมือนเดิม แล้วนะครับ